สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคตลอดปีตลอดไป และถ้าหากท่านใดอยากให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่านจงน้อมรับเอาไว้โดยการฟังคลิปนี้ให้จบแล้วให้ตัวของท่านนั้นพิมพ์คำว่าสาธุ แล้วเขียนคำว่าข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งพลังบุญและพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยลงในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไป เพื่อให้สาธารณชนได้รับฟังเพื่อเป็นการปลดปล่อยเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในตัวของท่านนั้นออกไปให้หมด ที่มันคอยฉุดรั้งชีวิตของท่านเอาไว้ไม่ให้ร่ำรวยกับเขาเสียทีแล้วสิ่งที่ท่านปรารถนาจะเกิดขึ้นจริงภายใน3วัน7วันข้างหน้า สำหรับวันนี้นั้นในช่วงเดือนกันยายนก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีการเป็นไปได้ของดวงดาวรอบนี้มาถึงดาวอังคารด้วยค่ะ ก็คือดาวในเรื่องของการงานของชาวราศีกุมนะคะ ที่ผ่านมาเป็นมหาจักรในรอบนี้จะเป็นกำลังของดวงดาวแบบไหนไปอัปเดตกันได้เลยค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะสำหรับในช่วงเดือนกันยายนก็จะมีดาวขยับขยายหลายดวงโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 กันยายนเป็นต้นมาค่ะดังนั้นความเปลี่ยนแปลงที่เด่นชัดมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 11 12 13 ที่ยังมีดาวย้ายไล่เลี่ยกันนะคะ สำหรับดาวศุกร์เรียกว่าค้างมาจากเดือนสิงหาคมที่ยังคงเป็นราชาโชคดังนั้นในข้อที่ 1 ราชาโชคยังคงอยู่กับชาวราศีกุมค่ะ ราชาโชคของดาวศุกร์ยังคงอยู่ในเรือนของภพเรือนอริของชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้จึงมีโชคดีแบบแปลกๆเช่น ภารกิจบางอย่างที่ถูกโยนมาให้รับผิดชอบ บางอย่างมีมาเองโดยที่บางทีเรานั้นก็ไม่ได้ที่อยากจะได้หรือว่าได้ภารกิจนั้นค่ะ แต่ก็จะได้รับมานะคะภารกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวศุกร์ก็คือในเรื่องของครัวเรือนเรื่องทรัพย์สินเรื่องการดูแลก็ได้หรือแม้แต่โชคบางอย่างที่เกิดขึ้นจากการใช้บ้านค่ะใช้รถ ที่มาหาทำมาหากินนะคะช่วงนี้ก็จะมีโชคแบบนี้ได้ ดาวศุกร์เป็นในเรื่องของเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบเรียกให้ใช้ เรียกหา บางทีก็เป็นงานที่เราไม่ชอบไม่ถนัด หรือว่ามอบหมายโยนให้ บางอย่างที่เหนื่อยๆเครียดมาให้นะคะ แต่ก็ถือว่ามันเป็นโชคลาภในภายหลังค่ะ ซึ่งบางครั้งก็จะต้องตอบแทนมาเป็นในเรื่องของเงินทองนะคะ หรือว่าจะเป็นประสบการณ์ได้เครดิต ในช่วงนี้ชาวราศีกุมก็มีโชคแบบที่เราเองก็ไม่ถนัดค่ะ ไม่ค่อยอยากจะได้ แต่ก็จะได้มาในเชิงการงานนะคะ มีภารกิจหรือว่ามีความมุ่งมั่นเกิดขึ้น เรียกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นเป้าหมายได้ เช่น อยู่ๆก็จะมีเรื่องของเป้าหมาย แผนการที่จะเกิดขึ้นเชิงการงาน หรือชีวิตก็เป็นไปได้ค่ะ ทำให้เราจะต้องพยายามเหน็ดเหนื่อย หรือไปคว้าเอาความสำเร็จบางอย่างมา เนื่องจากว่าเป็นช่วงสอบก็ได้ หรือบางท่านนะคะ เป็นช่วงให้คะแนนพิจารณาเหน็ดเหนื่อย หรือแม้แต่การที่จะเข้าสู่สภาวะการแข่งขันรอบตัวก็ได้ค่ะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวกุมนั้นนะคะ อาจจะมีโอกาสมีพลังความหวัง แต่ก็จะมาพร้อมกับการลงมือ ความเหน็ดเหนื่อยความทุ่มเทพยายาม ดาวศุกร์เป็นในเรื่องราวของเสน่ห์นิยมค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีกุมที่ทำงานประเภทแก้ไขปัญหา งานเบื้องหลัง งานที่คนที่ชอบมาปรึกษาหารือ ก็จะถือได้ว่ามีเข้ามาอย่างบ่อยนะคะ เพราะว่าจะเป็นในเรื่องราวของชาวบ้าน ที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วได้ตังก็เป็นไปได้ บางครั้งก็มีภารกิจช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น ด้วยความเมตตาสงสารหรือว่าเป็นงานเชิงสาธารณะ งานอาสาต่างๆ ก็เกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมในช่วงนี้ได้เช่นกันค่ะ อย่างเช่นอาจจะได้ของฝากมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่นึกถึง นอกจากนี้เรียกใช้หาแล้ว บางทีก็จะเข้าของมีได้ของฟรีบ้าง มีคนเลี้ยงอาหาร หรือว่าได้ของที่อยากได้บ้างนะคะ แต่บางทีก็ไม่ตรงสเปค หรือว่าได้ของไม่ตรงปกค่ะ และได้อาหารการกินในช่วงนี้นะคะ ก็ระมัดระวังด้วย บางทีก็ได้มาแต่ก็กินแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ปวดท้อง มวนท้องบ้าง หรือว่าเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับอาหาร ในช่วงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ สำหรับในข้อที่2 ช่วงวันที่ 11 กันยายนเป็นต้นมา ก็จะเป็นจังหวะของการย้ายของดาวพุธค่ะ พอย้ายปุ๊บ กำลังของทางดวงดาว ก็จะกลายเป็นมหาอุดค่ะ และเกษตราธิบดี ดาวพุธของชาวราศีกุมไปพบกับเรือนมรณะ โดยเป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับปุตตะและมรณะนะคะ เป็นช่วงที่ดาว ความหมายเหล่านี้มีกำลังแรงสูงค่ะ ถือว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับภาระการเลี้ยงดูค่อนข้างมาก บางทีก็เป็นในเรื่องของคนอายุน้อยกว่า เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารได้ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับคนศักดิ์ต่ำกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเด็กหรือลูกพี่ลูกน้องก็ได้ เรียกได้ว่าจะเป็นในช่วงที่เราคุกคีกับเขา โดยอยู่ตรงกันข้ามกับภพเรือนการเงินค่ะ ก็หมายถึงการเสียเงินก็ได้นะคะ มีภาระส่งเสียเลี้ยงดูอุปการะ หรือได้เงินจากการงานประเภทกลุ่มของเด็กเยาวชน เกี่ยวข้องกับคนต่างวัย เป็นจังหวะกว่าคำว่ามรณะนะคะ ก็มีความแรงขึ้นมา ดังนั้นเปลี่ยนแปลงช่วงเวลานี้ของชาวราศีกุม เปลี่ยนแปลงปุ๊บแบบฉับพลันได้ ไม่ว่าจะเป็นการปิดจบ การเปลี่ยนแปลง การถูกโยกย้ายเชิงการงาน หรือแม้แต่ในเรื่องของการจบวาระ จบสัญญาถึงจุดสิ้นสุดอะไรบางอย่างที่ใช้ในชีวิตก็ได้เช่นกันค่ะ เนื่องจากคำว่ามรณะมีกำลังแรงที่สุดในรอบปีนะคะ นอกจากนี้ดาวพุธก็เป็นในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของเอกสาร การติดต่อถือว่าเป็นการติดต่อเชิงทางไกล ยิ่งไกลๆก็ยิ่งจะมีมากได้ค่ะ หรือว่าจะได้ผลดีด้วยซ้ำนะคะ การติดต่อที่มันไกลๆเช่นต่างจังหวัดต่างประเทศ เป็นช่วงที่เรื่องข้าวของก็จะเสียหายได้บ่อยๆ โดยเฉพาะอุปกรณ์สื่อสาร ตัวส่งสัญญาณหรือแม้กระทั่งเชิงเอกสารค่ะ การวิ่งเต้นข้อมูลสำคัญ ช่วงนี้ระมัดระวังนะคะที่จะสูญหาย หรือว่าผิดพลาดค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความหมายของปุตตะนอกจากในเรื่องของภาระแล้ว มันก็ยังหมายถึงโปรเจกต์ใหม่ได้เหมือนกันค่ะ ชาวราศีกุมอาจจะมีการปิดจบบางอย่างไป แต่ก็จะมาพร้อมกับความหวังใหม่ๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการริเริ่มใหม่ ช่วงนี้บางอย่างที่ไม่ค่อยเคยเห็น ไม่เคยคิดที่จะทำ หรือว่าองค์ประกอบที่ผ่านมาไม่พร้อมก็จะมีเหตุให้เรานั้นจะต้องลงมือทำ ในช่วงนี้ได้การงานใหม่ๆนะคะ หรือว่าช่องทางหาเงิน สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนวัตกรรมไฮเทคต่างๆ มาเกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากมันเป็นความหมายของดาวพุธ แล้วมีกำลังค่อนข้างที่จะแรงค่ะ ใครที่กำลังคบหานะคะ กับคนที่ต่างวัยในช่วงนี้ก็จะเป็นไปได้ ที่จะเกิดการสปาร์ครุนแรง เช่นเกิดความรักแบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือว่าการคบหาเชิงซ่อนเร้น หรืออะไรที่เป็นเชิงการตกหลุมรัก หรืออะไรที่ปุบปับฉับพลันรวดเร็วเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นใครที่มีครอบครัวในช่วงนี้นะคะ จะต้องหนักแน่นสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะ 12 และ 13 กันยายน ดาวอังคารและดาวพระเกตเรียกกันนะคะว่าสำหรับชาวราศีกุมอังคารที่ผ่านมาเป็นมหาจักรค่ะ เหน็ดเหนื่อยโรดโผนไม่ธรรมดา เดือนนี้กำลังทางดวงดาวเปลี่ยนเป็นประค่ะ แปลว่าที่ไม่ค่อยแน่นอนดาวอังคารก็จะไปอยู่ในภพเรือนของสุภะนะคะ ถือว่ากำลังทางดวงดาวทำให้ชาวราศีกุมจะมีลักษณะความก้าวหน้าของสิ่งที่เรามุ่งหวัง เช่น ความก้าวหน้าเชิงการงานแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ การงานสังคมหมู่คณะเป็นประก็คือไม่แน่นอนค่ะ ดังนั้นในช่วงนี้เป็นได้ที่เราจะไปโฟกัส งานส่วนตัวมากขึ้นค่ะ หรือการที่เราจะเข้ากลุ่มสังคม เป็นไปในเฉพาะเรื่องเฉพาะทาง เจอกันในบางครั้งก็ไม่ได้เกาะกลุ่มสังคมมากเท่าที่ผ่านมาค่ะ หรือว่าช่วงนี้มีเหตุให้ชาวราศีกุมนั้นห่างไกลเพื่อนๆนะคะ หรือว่าการพบปะพบเจอกันเข้าสังคม มีระดับลดลง เนื่องจากกำลังของดาว เชิงสังคมเพื่อนต่างๆ ก็ได้ลดลงด้วยเช่นกันค่ะ ดาวพระเกียรติโคจรย้าย 13 กันยายนนี้นะคะ เข้าสู่ภพเรือนพันธุนะคะ ไปรวมกับดาวมฤตยู ถือได้ว่าไปกระตุ้นในเรื่องราวของครัวเรือนค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกอยู่ๆก็จะมีภาระ ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของบ้านช่อง ครัวเรือน ภารกิจทรัพย์สิน ดูแลต่างๆได้นะคะ ดาวพระเกตทำให้ชาวราศีกุมนั้น ก็จะไปกระตุ้นกับภารกิจประเภทของญาติพี่น้องได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานแต่งงานที่รวมตัวกันนะคะ หรือแม้แต่การที่จะได้ข้าวของมงคลศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านนะ อะไรที่เป็นในเชิงการหายากของเก่าก็ได้นะคะ เข้าไปสู่บ้านช่องบ้านเรือนค่ะ เป็นช่วงที่เรื่องราวของดาวพระเกตไปกระตุ้นความเร่งด่วนได้บ้าง บางทีก็จะเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาซ่อมแซมข้าวของได้ด้วยนะ หรือว่าจะเป็นในช่วงที่เรื่องที่เครือญาติมีโอกาสกลับมาพบปะกัน เนื่องจากไปกระตุ้นเรื่องราวในช่วงนี้พอดีค่ะ สำหรับดาวพระเกตมฤตยูไปกระตุ้นในเรื่องของความผันผวนแปลกๆในครัวเรือนได้เช่นกัน เช่นในเรื่องของความรู้สึกกับคนในบ้านในครัวเรือน ปัญหาบางอย่างก็จะเกิดขึ้นมา การไปกระตุ้นอย่างเช่น เรื่องไม่ถูกอกถูกใจกัน เรื่องเก่าๆในอดีต หรือแม้แต่เรื่องของการที่มีปัญหาเชิงความรู้สึก อารมณ์ต่างๆก็จะเป็นไปได้ มันเป็นความผันผวนที่เกิดขึ้นจากดาวมฤตยู ช่วงนี้เป็นความหมายเชิงโชคลาภได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหากจะมีกิจกรรมประเภทที่ออกรถใหม่ หรือว่าได้ทะเบียนรถต่างๆ สำหรับชาวราศีกุมบางท่านก็อาจจะมีโชคดี โชคเฮงเกี่ยวกับความสัมพันธ์กับสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ถือว่าเป็นราศีที่ดาวเสาร์เมื่อโคจรถอยหลังก็จะไปสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรง เพราะว่าจะถอยมาทับกับลัคนานะคะ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ ซึ่งก็จะไปสัมพันธ์กับราหูเป็นคู่มิตร ดังนั้นชาวราศีกุมจึงมีความรับผิดชอบนั้น ช่วงนี้จะเป็นไปได้กับในเรื่องของภารกิจอะไรก็มักจะเป็นเงินก้อนค่ะ ความลับลวงพรางนะคะ เรื่องที่ซ่อนเร้น หรือแม้แต่อะไรที่ดูไม่ชัดเจน เทาๆหม่นๆ หรือมันไม่โปร่งใส มันมักจะมาเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์ได้ เนื่องจากดาวเสาร์และราหูที่ทับลัคนาอยู่ เป็นระยะที่ชาวราศีกุมนั้นมักจะได้ภารกิจ หรือว่าไปตกกระไดพลอยโจร มีภารกิจพันธนาการตัวเอง เนื่องจากว่าดาวที่ทับลัคนา และเป็นองค์เกณฑ์ทำให้ชาวราศีกุมนั้นตกที่นั่งแบบที่เป็นผู้นำค่ะ หรือว่าแบกรับหลายสิ่งหลายอย่าง เนื่องจากมันไม่มีใครทำ หรือมันเป็นความจำเป็นที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ดังนั้นก็จะเป็นช่วงที่เกิดสภาวะผู้นำนะคะ อย่างไรก็ตาม กระตุ้นเรื่องราวที่ไม่คาดคิด เชิงบวกได้เช่นกัน เช่นงานใหญ่นะคะ เงินก้อน หรือว่าจังหวะการเปลี่ยนผ่านต่างๆ นำเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีกุม โชคแบบเหนื่อยๆนะคะ บางครั้งเริ่มต้นด้วยความยุ่งยาก วุ่นวาย ลงท้ายด้วย ได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตได้เช่นกันค่ะ ขอให้ชาวราศีกุมผ่านพ้นเรื่องราวภารกิจต่างๆ ที่มาในช่วงนี้ได้อย่างดีค่ะ ได้เงินได้โชคได้ความดีไปนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนทุกท่านค่ะ มินยู channel กับขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ